หมอกำลังตรวจภายในให้นะครับ ต่อไปสูบที่3นี่ครับ ลูกสูบ ภายในเครื่องยนต์ นี่วาล์วครับ เช็คดู หัวเทียนที่ถอดออกมา จาก X5
เกือบหลับแต่กลับมาได้
N20 ไฟฟ้านะครับตัวนี้ นี่ครับ รอบดึก หัวเทียนสนิมนะฮะหมดเลยที่เกี่ยว ตอนถอดนี่คือแบบเสียวขาดเหลือเกินเกือบหลับแต่ก็กลับมาได้ครับ ทา anti-seize ให้ฮะเป็นกันสนิม ครับ
กันติด
กันสนิมกันสึกหรอของเกลียวนะฮะ